รถหล่อๆ เหมาะกับคนหล่อๆ พร้อมส่วนลด หนึ่งแสน บาทค่ะ สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ยที่ปรึกษาการขาย Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า นะคะ วันนี้นะคะ ปุ๋ยจะพามาดูเจ้าตัวรถหล่อๆ ที่เหมาะกับคุณผู้ชายหล่อๆ เป็นยังไงนะคะ กับเจ้าตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งออฟโรดหล่อๆ แบบนี้เลยค่ะ มาดูที่อันแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ตัวนี้จะทำเป็นสี two-tone ค่ะ เป็นสีดำกับสีแดงเงานะคะ เพื่อให้ดูแบบอ่า match กับตัวสีรถมากขึ้นนะคะ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี สาม จุดค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นตัวสกู๊ปสี two-tone เหมือนกันค่ะ ตัวม้านะคะออกแบบเป็นสีแดงค่ะ เพื่อให้เข้ากับสีตัวรถนะคะ อ่าด้านล่างค่ะ จุดเด่นของเขาเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวกันชนเหล็กนะคะของ Outlander ค่ะ มาพร้อมตัวลากนะคะ หัวลากสองห่วงค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวแผ่นกันกระแทกด้านล่างนะคะ เป็นสีแดงอ่าตัวด้านหน้านะคะ ก็จะมีตัวเป็นไฟด้วยค่ะ เป็นตัวไฟสปอตไลท์นะคะสองดวงฝั่งละสองนั่นเองค่ะ มาต่อที่ด้านข้างนะคะค่ะตัวนี้นะคะ ตัวกรอบไฟหรือข้อไฟนะคะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ เพื่อให้ดวงดวงไฟตัว C-clamp นะคะ ตัดกับตัวกรอบมากขึ้นค่ะ เพื่อให้ไฟดูเด่นขึ้นค่ะ มาที่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ จะเสริมเป็นตัวคิ้วล้อ หก นิ้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นออกแบบเป็นแบบมีหมุดนะคะ เพื่อให้ตัวคิ้วล้อนะคะเขามีความโดดเด่นก็คือจะมีตัวหมุดขึ้นมานั่นเองค่ะ ด้านล่างค่ะตัวนี้ค่ะ จะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ ยี่สิบ ค่ะ เป็นยาง เอ ที นะคะ ตัวนี้นะคะวิ่งได้ทั้งสองสภาพถนนนั่นเอง ไม่ว่าจะทางขรุขระหรือทางเรียบนะคะ ในมุมมองของปุ๋ยนะคะ มองว่าถ้าแบบใส่ชุดแม็กหรือล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เนี่ยค่ะทำให้ตัวรถนะคะ ดูหล่อขึ้นเหมาะกับพี่ผู้ชายหล่อๆทำให้แบบเหมือนผู้ชายที่เขาแบบมีกล้ามนั่นเอง หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะเพิ่มด้วยเป็นตัวสติกเกอร์ค่ะ ตัวสติกเกอร์ลูกค้าสามารถออกแบบลวดลายได้นะคะ ตัวนี้ก็คือลูกค้าเลือกเป็นตัวม้าค่ะ เป็นสติกเกอร์สีแดง มาพร้อมอักษรข้างล่างนะคะ เป็นคำว่า Wildtrak ค่ะ เพื่ออ่าถ้าทำสีแดงนะคะ มันก็สามารถแบบตัดกับสีตัวรถสีดำนั่นเองค่ะ ด้านบนนะคะก็จะใส่เป็นตัวคิ้วกันสาดนะคะ มาพร้อมกับตัวเบ้ารองมือจับนะคะ อันนี้สามารถกันรอยได้ดีนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวบันไดข้างนะคะ ที่เป็นของตัว ที ดับเบิลยู ไอ ค่ะ ตัวนี้เป็นเหล็กนะคะ เป็นตัวที่แข็งแรงทนทานนะคะ มาพร้อมกับตัดกับสีแดงเพื่อให้เข้ากับตัวรถที่เราออกแบบในการชุดแต่งที่เป็นดำแดงนั่นเอง มาต่อด้านหลังค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวอ่า roll bar เหล็กแขนยาวค่ะของ พี ดับเบิลยู ไอ เหมือนกัน ที่พิเศษหนักกว่านี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวอ่าน้องปุ๋ยนะคะ จะติดตัวไฟสปอตไลท์ด้านหลังให้ลูกค้าด้วยค่ะ เวลาที่แบบตอนกลางคืน เวลาที่จะหยิบของหลังรถนะคะ ก็สามารถใช้ไฟตัวนี้ในการใช้งานได้ค่ะ มาพร้อมตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ใช้งานเวลาที่เราไปเข้าปั๊มอะค่ะ เด็กปั๊มเขาก็จะกดฝาเปิดนะคะทำให้แบบไม่ต้องเป็นรอยมือหรือว่าเป็นรอยเล็บของเด็กนั่นเอง สามารถใช้งานได้จริงนะคะ มาต่อที่ด้านหลังเลยค่ะ ตัวด้านหลังนะคะก็จะเสริมเป็นตัวกันชนท้ายนะคะ ตัวกันชนท้ายตัวนี้นะคะจะเป็นเหล็กค่ะ เป็นของ Outlander ค่ะ มาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงทั้งสองห่วงนะคะ ซ้ายขวา แล้วก็พิเศษคือก็จะมีตัวไฟส่อง ป้ายทะเบียนให้ด้วยค่ะ เวลากลางคืนก็จะเห็นป้ายที่ชัดเจนด้วยค่ะ ด้านหลังท้ายกระบะตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นตัวครอบกระบะท้าย เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ตัวนี้ก็จะทำเป็นสีทูโทนเหมือนกันค่ะ จะเป็นสีดำตัดกับแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวอักษรอะคริลิก Ranger สีแดงเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้รถหล่อๆดุดุแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อน้องปุ๋ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก นะคะ หรือจะเข้ามาหาปุ๋ยได้ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับคนที่อยากจะแต่งหล่อๆแบบนี้ หรือจะเลือกรับเป็นส่วนลด หนึ่งแสน บาทก็ได้นะคะ ก็อย่าลืมโทรหาน้องปุ๋ยนะคะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก นะคะ คลิปหน้าหนูจะพาไปดูรถรุ่นไหนแต่งหล่อๆแค่ไหน ไว้กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ